EP ที่ 4 เราจะทำอะไรมาดู
สวัสดีค่ะทุกคน
มา
วันนี้น้องกระหล่ำต้องให้ออกซิเจนอีกแล้วนะคะ
ติดตามไว้ก่อนนะ EP ที่ 4 ให้ทายนะว่าเราจะทำอะไร
ออกซิเจนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปเอาออกซิเจนให้น้องก่อน หมอให้น้องเป็นออกซิเจน หมอให้เป็นออกซิเจนแบบพกพาไปสะดวกสบาย เดี๋ยวไม่มาทุกคนมาเปิดเครื่องออกซิเจนก่อนเลย เสร็จแล้วทุกคนต่อไปชงนมให้น้องกระหล่ำเลย ชุกกระชุกกระชุก อันนี้เสียงการทำอะไรครับ โอ้ย เขย่านมให้นะครับชิงกากูชิงชิงกงชิงกาชิงกากูอันนี้เสียงเขย่านะชิงกาชิงกากูลิกูลิกูลิวะชิงกากูลิงกากูลิงกากูลิกูลิกูลิวะชิงกากูลิงกากูลิงกากูลิกูลิกูลิวะแล้ว EP 4แล้วเรา น้องกระหล่ำของแท้มาจริงๆแล้วนะคะ ลืมถอดอีกกู เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยว EP ที่ 4 เราจะพาน้องไปปิกนิกนะคะ อย่าเพิ่งนะคะทุกคน เราขอเก็บของให้น้อง ถ้าน้องอยากหนีออกจากบ้านให้น้องวิ่งหนีอันนี้เราขอดมออกซิเจนอีกนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ได้เวลาเปิดเครื่องค่ะ ขอบคุณ FC ผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดหัวใจ อย่าลืมปะแป้งให้น้อง
ขอบคุณคนที่แชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ใครให้กดติดตามขอให้โชคดี กดหัวใจที่มีแต่รอยยิ้ม เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อน้องกระหยำครับ ผมอายุ1 ขวบครับ แต่ผมเดินไม่ได้ ผมดูแลตัวเองไม่ได้ ผม4 ขวบครับ บ๊ายบายครับ